Marry My Husband ครับไม่ได้บูมแค่ฝั่งเอเชียต่อไปครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็ชอบมากเช่นกันครับ ขอบคุณข้อมูลครับจากคุณแลนเคซีรีส์ด้วยนะครับ Marry My Husband ครับถือว่าเป็นละครเกาหลีอีกหนึ่งเรื่องครับที่มีความนิยมครับติด top อันดับในสหรัฐอเมริกาครับอันดับที่สองสูงที่สุดครับสหราชอาณาจักรครับติด top อันดับสี่สูงที่สุดครับแคนาดาติด top อันดับสองสูงที่สุดครับเยอรมนีครับติด top อันดับสี่สูงที่สุดครับสเปนครับติด top อันดับหกสูงที่สุดครับและสวิตเซอร์แลนด์ครับติด top อันดับหกสูงที่สุดครับกลายเป็นละครเกาหลีครับที่มีการติดอันดับ top สิบใน Prime Video ที วีครับในประเทศอเมริกาและก็โซนยุโรปครับผมแกยังมีอีกนะสวีเดนเนี่ยติด top สูงสุดอันดับที่สี่ครับเนเธอร์แลนด์ครับติด top สูงสุดอันดับที่หกครับและอิตาลีครับติด top สูงสุดอันดับที่สี่เลยทีเดียวครับโดยนะครับสื่อชั้นนำครับในต่างประเทศครับต่างเน้นย้ำนะครับถึงกระแสความยอดนิยมครับผ่านนิตยสารชื่อดังครับของประเทศอังกฤษครับ เอ็น เอ็ม อี ครับโดยกล่าวไว้ครับเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาครับว่าตัวนะครับละครนะฮะ Marry My Husband เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวนะครับที่มีความน่าติดตามครับเป็นละครนะครับแนวเมโลนะครับดราม่านะครับที่มีความยอดเยี่ยมครับที่บอกเรื่องราวการแก้แค้นผ่านการเดินทางข้ามเวลาครับและก็โครงเรื่องครับที่มีความเรียบง่ายและก็น่าติดตามครับสมควรครับได้รับนะครับเป็นเสียงปรบมือเพื่อรักษาความนิยมเอาไว้ครับมันทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถพึงพอใจด้วยการมอบสิ่งที่พวกเขาต้องการได้อย่างแท้จริงนั่นเองครับโดยนะครับเขากล่าวนะครับโดยวิเคราะห์จากปัจจัยเบื้องหลังนะก็ความนิยม Screen Rant นะครับสื่อบันเทิงสัญชาติอเมริกาก็มีการกล่าวไว้นะครับเมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองครับว่าตัวนะครับละครเกาหลีอย่าง Marry My Husband ครับที่ผสมผสานครับเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาครับและการแก้แค้นที่เป็นที่สุดนะครับซึ่งทั้งสองแนวเลยทีเดียวครับและถึงแม้ว่าตัวละครเรื่องนี้ครับจะออกฉายเพียงแค่ไม่กี่ตอนครับละครเกาหลีนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวนะครับที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเขายกย่องครับให้เป็นหนึ่งในละครที่ดีที่สุดเนี่ยมีคนชมเยอะขนาดนี้ครับแล้วคุณล่ะจะไม่สนใจดูสักตอนเลยหรอครับใครสนใจก็ไปสมัครได้ครับที่ Prime Video ครับแกจุกๆมันๆแน่นอนครับ